ความเดิมในตอนที่แล้ว หลังจากคดีฆาตกรรมของแบ็กจีอึนได้จบลงไปได้ไม่นาน คดีความทุกอย่างครับเหมือนจะปิดลงได้อย่างสมบูรณ์แบบ แต่มันก็ได้เพียงแค่แป๊บเดียวเท่านั้น เพราะว่าไม่นานหลังจากนั้นนะสิ โคโค่มัมครับหนึ่งในคณะลูกขุนที่เป็นคนตัดสินคดีของจีอึน เธอนั้นถูกฆาตกรรมครับ แล้วดันตายไปเป็นรายที่สอง ซึ่งตัวรูปคดีนั้นดูเหมือนว่าจะเกิดจากคนร้ายคนเดียวกันซะด้วย แต่ประเด็นเลยก็คือ คุณจองครับในคืนที่เกิดเหตุ เขาดันมีหลักฐานที่อยู่ที่ชัดเจน ในช่วงที่โคโค่มัมตาย นี่ก็เลยทำให้ทางฝ่ายตำรวจนั้นคิดกันไม่ตก ว่าคดีฆาตกรรมที่สองนั้น เป็นคดีเลียนแบบหรือเปล่า ซึ่งถ้าเป็นเลียนแบบจริงครับเรียกได้ว่าทำได้เหมือนค่อนข้างมาก ฆาตกรครับมันเก่งเกินไปหรือเปล่า หรือไม่ก็พวกตำรวจนั้นจับโจรมาผิดคนตั้งแต่แรก หรือว่าคุณจองครับจะไม่ใช่คนร้ายตัวจริงคำถามที่สำคัญที่สุดในตอนนี้เลยก็คือ ถ้าคุณจองไม่ใช่ฆาตกรตัวจริงแล้ว ใครเป็นกันล่ะ จะใช่ซองจุนพระเอกของเราหรือเปล่า สวัสดีครับผมมอร์เบิลทุกคนกำลังจะได้ฟังสรุปในเรื่องซีรีส์เรื่องใหม่จากทางวิว อย่างเรื่องบลายใน อี พี ที่สี่กันแล้วครับ ใครที่ไม่เคยดู อี พี ก่อนหน้า ให้กดกลับไปดูก่อนที่ลิงก์ใต้คลิปสำหรับเพื่อนไหนชื่นชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์กับแอดมินคนละหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ และถ้าทุกคนพร้อมกันแล้ว ไปฟังกันเลยครับ เบื่อไหมครับเวลาดูหนังฟังเพลง แล้วมีโฆษณามาคั่น ผมขอแนะนำ YouTube Premium ราคาถูกเพียงแค่ หกสิบเก้า บาทต่อเดือน จากปกติ สองร้อยเก้า บาทครับ สมัครแล้วจะได้รับชมสปอยหนังแบบไม่มีโฆษณาคั่น ที่สำคัญคือใช้อีเมลของเราสมัครได้เลย ติดโปรเดิมก็สามารถย้ายได้ มีทีมงานคอยดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ถ้าสนใจแอดมาเลยครับที่ แอดไลน์ แอท มอร์เบิล แอดมินเป็นเจ้าของเองรับประกันความปลอดภัย หรือกดลิงก์สมัครใต้คอมเมนต์ก็ได้นะครับหนังได้เปิดเรื่องขึ้นมาในเหตุการณ์ในอดีตกันอีกครั้ง ที่ศูนย์สวัสดิการแห่งความหวัง เด็กหนุ่มทั้งห้าคนในตอนนี้ครับกำลังนั่งกินข้าวด้วยกันอย่างมีความสุข หมายเลขสิบเอ็ดในตอนนี้ได้แบ่งปันข้าวของเขาให้กับน้องๆครับ ซึ่งตัวเขาเองก็เป็นคนอาสา จะเป็นผู้นำในการพาทุกคนหลบหนีในครั้งนี้เอง พร้อมกับบอกทุกคนในกลุ่มว่าในวันดีเดย์ที่กำลังจะมาถึงครับ วันตรวจสอบ พวกเราทุกคนในกลุ่มจะเดินทางไปจากที่นี่ด้วยกัน ในเช้ามืดของวันนั้น และถ้าพวกหมาบ้ามันรับรู้จริงครับ มันจะไล่ตามพวกเราไปไม่ได้ จนกว่าที่เจ้าหน้าที่ของรัฐบาลครับจะกลับบ้านกันหมดแล้ว หมายเลขสิบเอ็ดก็เลยบอกให้ทุกคนนั้นเตรียมตัวกันให้พร้อม เพราะว่าวันนั้นกำลังจะมาถึง ตกดึกของคืนนั้นครับ พอทุกคนนั้นเข้านอนกันหมดแล้ว เด็กหนุ่มแต่ละคนก็ต่างพูดถึงความฝันของตนเอง ถ้าหากว่าตนสามารถหนีออกไปจากขุมนรกนี้ได้สำเร็จ พวกเขาแต่ละคนนั้นอยากทำอะไรกันบ้าง ซึ่งแต่ละคนก็บอกครับ บางคนก็อยากไปปิกนิกกับครอบครัว บางคนก็แค่อยากนอนโง่ๆครับในสวนสาธารณะ หรือไม่บางคนก็อยากกินอาหารที่คุณแม่เป็นคนทำ รวมไปถึงการทำอะไรก็ได้ครับที่วัยรุ่นเขาทำกัน มีเพียงแต่ยุนแจเท่านั้นที่ไม่พูดถึงเป้าหมายของตนเองในชีวิตเลย คนอื่นก็เลยถามยุนแจสิครับว่าโตขึ้นเนี่ยนายอยากทำอะไรกันแน่ ยุนแจก็เลยตอบกลับไปเพียงแค่ว่า รอจนกว่าเขาจะโตเป็นผู้ใหญ่ก่อนก็แล้วกัน ถึงตอนนั้นครับ เขาจะเป็นคนบอกพี่ๆเอง ในสิ่งที่เขาชอบทำ ตัดภาพกลับมายังปัจจุบัน ในห้องของฆาตกรตัวจริงครับ ที่ตอนนี้ก็ยังคงเป็นฆาตกรปริศนา เขาได้มีการเอารูปของลูกขุนแต่ละคนเนี่ยมาติดในหุ่นให้เรียบร้อย ส่วนใครที่ตกเป็นเป้าหมายครับที่จัดการเรียบร้อยแล้ว เขาจะทำการวาดรูปเป็นรอยกรีดที่มุมปากครับ เหมือนกับที่เกิดขึ้นกับศพของพวกเขาจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นรูปของจีอึนหรือว่าไฮเยจินเองก็ตาม ก่อนที่ภาพครับจะตัดกลับมาที่ทางฝั่งของผู้กำกับกันต่อ ที่เขาในตอนนี้กำลังขึ้นแถลงการถึงการตายของลูกสาวของตนอยู่ นักข่าวในตอนนี้ก็ยกมือขึ้นถามครับว่า ลักษณะของการก่อเหตุ และก็ร่องรอยจากการตายเนี่ยเป็นแบบเดียวกันกับคดีแรกเลย ตัวท่านเองคิดว่าฆาตกรเนี่ยมันยังใช่คุณจองอยู่หรือเปล่า ซึ่งผู้กำกับก็ตอบไปตามตรงครับ ว่าในคดีที่สองนั้นคุณจอง มีพยานปากสำคัญครับที่สามารถยืนยันหลักฐานที่อยู่ของเขาได้ ในช่วงที่ไฮเยจินตาย มันก็เลยสามารถตัดเขาออกจากรายชื่อผู้ต้องสงสัยไปได้ ซึ่งทางกรมตำรวจก็สงสัยกันว่า คดีที่สองนี้อาจจะเป็นคดีฆาตกรรมเลียนแบบทว่าตำรวจในตอนนี้ครับยังไม่ขอเปิดเผยรายละเอียดอะไรเพิ่มเติม จนกว่าจะได้หลักฐานข้อมูลไปมากกว่านี้ ท่ามกลางความแตกตื่นครับของเหล่าสื่อมวลชนแต่ละคนที่แบ่งออกเป็นสองเสียงอย่างชัดเจนว่า คดีที่เกิดขึ้นกับฮเยจินในครั้งนี้ครับเป็นคดีฆาตกรรมเลียนแบบโจ๊กเกอร์หรือเปล่า หรือว่าจะเกิดจากฆาตกรคนเดียวกัน ซึ่งถ้าเป็นคนเดียวกันจริงครับ นั่นก็เท่ากับว่าคุณจองที่โดนจับอยู่เนี่ยก็ไม่ใช่คนร้ายตัวจริงนะสิ เป็นการตัดสินที่ไม่เป็นธรรมหรือเปล่า แล้วฆาตกรตัวจริงเขาคือใครกันแน่เรียกได้ว่านักสืบแต่ละคนครับก็ต้องกลับมาทำงานกันอย่างหนัก พยายามหาว่าลูกขุนคนไหนครับในคืนที่เยจินตายไม่มีหลักฐานยืนยันที่อยู่กันบ้าง ซึ่งก็มีเพียงแค่สองคนเท่านั้นครับ นั่นก็คือหัวหน้าอันที่เป็นโปรดิวเซอร์กับชเวซุนอีกครับลุงขับแท็กซี่คนนั้น ซึ่งตัวของพระเอกก็จำได้ว่าเขาเคยสืบเจอครับว่าประธานแบ็กเป็นอดีตเจ้าหน้าที่หน่วยรบพิเศษ และพอสืบประวัติไปมาเนี่ยชเวซุนอีกคนนี้ครับก็เคยอยู่หน่วยเดียวกันกับประธานแบ็กไปซะแบบนั้นในช่วงเวลาเดียวกันซะด้วย ก่อนที่ตัวของซองฮุนครับจะเดินเข้ามาในสถานีตำรวจ เพื่อมาแจ้งหลักฐานกับทางตำรวจเพิ่มเติมว่า ในคืนที่คุณจองครับถูกจับแล้วจับเหยื่อเป็นตัวประกันเนี่ยตัวของซองฮุนเองครับได้ส่งข้อความให้ลูกขุนแต่ละคน ซึ่งทั้งแปดคนนี้ก็ตอบกลับกันมาหมด ยกเว้นเพียงแค่คนเดียวครับคือยอมไฮเยจิน และเวลาที่ทุกคนตอบกลับมาก็คือช่วงห้าทุ่มถึงตีหนึ่งครับเป็นช่วงเวลาการตายของไฮเยจินแบบพอดี พระเอกในตอนนั้นก็เลยเกิดไอเดีย เสนอให้มีการแกะรอย จี พี เอส ครับของแต่ละคนในช่วงเวลาที่ส่งข้อความตอบกลับมาดีไหม ก็น่าจะทำให้ทางตำรวจได้รู้เพิ่มเติมครับว่าในช่วงเวลานั้นลูกขุนแต่ละคนอยู่ที่ไหนกันบ้าง มีใครที่อยู่ใกล้ๆกับไฮเยจินหรือเปล่า และเมื่อเสร็จธุระของซองฮุนแล้วเนี่ยซองจุนครับก็ชมพี่ชายคนนี้ชุดใหญ่ว่าเป็นพี่ชายที่มีความฉลาดหลักแหลมมากๆ แต่ดูเหมือนว่าซองฮุนนั้นจะไม่ค่อยพูดจาเล่นด้วยกับพระเอกสักเท่าไหร่นัก และตัวเขาเองครับก็ไม่ลืมถามพระเอกไปว่า และในช่วงเวลาเกิดเหตุกับฮเยจินครับ ตอนนั้นพระเอกอยู่ที่ไหน เพราะว่าซองฮุนค่อนข้างสงสัยครับ หลังจากเจอหลักฐานเพิ่มเติมในรถของเขา ตัวของพระเอกนั้นอาจจะเป็นฆาตกรก็ได้ ซึ่งซองจุนก็ตอบไปตามตรงครับ ว่าในช่วงเวลานั้นเนี่ยเขาก็เที่ยวขับรถในการออกตามหาคุณจองในย่านยอนจูยังไงล่ะ ซึ่งก็คลาดกับนางเอกอยู่เพียงแค่นิดเดียว ซึ่งพอซองฮุนได้ลองถามถึงพยานยืนยันที่อยู่ของพระเอก มันก็ปรากฏว่าพระเอกครับเดินทางในย่านนั้นเพียงแค่คนเดียว พระเอกพูดตอบกลับไปครับ โดยที่ไม่รู้เลยว่าพี่ชายของตนนั้น สงสัยตนอยู่ครับว่าอาจจะเป็นฆาตกรจริงๆก็ได้ ซึ่งในเย็นวันนั้นเนี่ยตัวของพระเอกครับจะไปสืบเรื่องของลุงชเวซุนอีกจากประธานแบ็กดูเพราะเห็นว่าสองคนนี้นั้นเคยรู้จักกันมาก่อนในช่วง ยี่สิบ ปีก่อนเพื่อจะได้เบาะแสอะไรเพิ่มเติมครับซึ่งพอตัวของพระเอกมาถึงที่บ้านก็ได้เห็นว่าเมียของประธานแบ็กในตอนนี้กลายเป็นคนสติไม่ดีไปแล้วครับจากการสูญเสียลูกสาวในครั้งนั้นไปก่อนที่ตัวของพระเอกครับจะสังเกตเห็นรอยสักบนแขนของประธานแบ็กมันเป็นแบบเดียวกันกับชเวซุนอีกเลยก็ว่าได้ก็เลยถามเขาตรงๆกลับไปว่ารอยสักนี้มันดูแปลกตาดีนะครับประธานแบ็กก็เลยตอบกลับไปครับว่าตัวเขาเองเคยเปิดบริษัทรักษาความปลอดภัยเล็กๆให้กับพนักงานแต่ละคนซึ่งคนงานที่นั่นก็มีรอยสักแบบเดียวกันหมดนั่นแหละไม่ใช่อะไรที่น่าแปลกหรอกแล้วตัวหนังครับก็ถ่ายย้อนกลับไปในวันพิพากษาของคุณจองคือลุงชเวคนขับแท็กซี่ครับได้เคยเดินมาทักทายกับประธานแบ็กอย่างเป็นทางการถึงเบาะแสของเด็กหนุ่มคนหนึ่งครับในศูนย์สวัสดิการแห่งความหวังในปัจจุบันคือลุงชเวครับจำสัญลักษณ์บางอย่างได้แต่ยังไม่แน่ใจนะครับว่าคนที่เขาเห็นในศาลจะเป็นเด็กหนุ่มคนไหนในห้าคนนั้นไว้เขาแน่ใจเมื่อไหร่ครับจะติดต่อกลับหาประธานแบ็กในทันทีก่อนที่ตัวของพระเอกครับจะถามประธานแบ็กไปต่อว่าในเมื่อทั้งสองคนนี้เคยรู้จักกันครับทำไมถึงไม่ทักทายกันหน่อยล่ะน่าจะเจอหน้ากันอยู่ในศาลกันไม่ใช่หรอมีปัญหาอะไรกันหรือเปล่าซึ่งในความจริงลุงชเวครับได้เข้ามาทักทายประธานแบ็กแล้วแต่ตัวเขาเองก็ปกปิดมันเอาไว้แล้วบอกว่าเราทั้งคู่นั้นไม่ได้สนิทสนมอะไรกันมากขนาดนั้นหรอกก็แค่คนรู้จักเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อนก็เท่านั้นในช่วงเวลานั้นครับชเวซุนอีกลาออกจากบริษัทไปเพื่อออกตามหาภรรยาของเขาอย่างบ้าคลั่งเพราะเมียของเขาครับหนีออกไปจากบ้านคือคุณลุงชเวครับเป็นคนที่อารมณ์ร้อนมักจะซ้อมเมียอยู่เป็นประจำจนเมียเองก็ทนไม่ไหวครับทิ้งเขาไว้แบบนั้นซึ่งพระเอกก็เลยเปิดประเด็นถามต่อว่าไอ้ที่ว่าอารมณ์ร้อนเนี่ยมันรุนแรงมากขนาดไหนถึงขั้นที่ว่าฆ่าคนได้เลยหรือเปล่าซึ่งประธานแบ็กก็ปฏิเสธไปครับว่าไม่รู้รายละเอียดของลุงชเวมากมายขนาดนั้นหรอกก่อนที่ภาพครับจะตัดกลับไปที่งานศพของยอมฮเยจินหรือในชื่อฉายาโคโคมัมทุกคนในตอนนี้ครับได้มาแสดงถึงความเสียใจในการจากไปของเธออย่างไม่มีวันกลับนั่งไว้ทุกข์ครับในชุดสีดำกันหมดมีเพียงแค่ลูกขุนหมายเลขห้าคนเดียวเท่านั้นที่ไม่เหมือนกับคนอื่นเลยเขาหัวเราะสมเพชชีวิตตนเองครับที่ต้องมาตกกลายเป็นผู้ต้องสงสัยในคดีที่สองนี้แถมตัวหมายเลขห้าครับยังโทษโคโคมัมชุดใหญ่ในคืนนั้นนางคงออกไปดื่มต่อแน่ๆก็เลยโดนฆ่าทิ้งแบบนี้ไงซึ่งคุณลุงชเวในตอนนั้นก็เห็นลูกชายของโคโคมัมครับกำลังเดินออกไปข้างนอกกับพี่เลี้ยงคนหนึ่งเขาเลยขอตัวออกจากกลุ่มครับเดินตามพวกเขาเหล่านี้ไปซึ่งพี่เลี้ยงของเด็กคนนั้นก็เป็นชาวฟิลิปปินส์คนหนึ่งลุงชเวได้ถามกับเธอไปว่าพี่เลี้ยงครับเคยเห็นคนในรูปมาก่อนหรือเปล่าซึ่งตัวพี่เลี้ยงเองครับก็ปฏิเสธไปเพราะไม่เคยรู้จักและเคยเห็นคนในรูปมาก่อนจริงๆแต่ลุงชเวสิครับกลับไม่พอใจสักเท่าไหร่กับคำตอบที่ว่าเขาพยายามจะเค้นถามเธอครับเตรียมจะลงไม้ลงมืออีกด้วยโชคดีที่ว่าโจอึนกีนางเอกของเราได้ตามมาเห็นแบบพอดีเดะลุงชเวแกก็เลยใจเย็นลงแล้วเดินหนีไปก่อนครับตัดภาพกลับมาที่ภูมิกับยอมกันต่อบ้างในตอนนี้ครับเขาได้รับข้อความที่ส่งมาจากฮเยจินก็เลยค่อนข้างตกใจและเปิดอ่านข้อความดูว่าจนตัวเขาเองครับได้เจอเข้ากับคลิปที่เป็นเหตุการณ์การเสียชีวิตครับของฮเยจินในช่วงชีวิตสุดท้ายของเธอครับเรียกได้ว่าเดี้ยงอย่างน่าอนาถเลยก่อนที่ตัวของฆาตกรจะพูดขึ้นมาว่า นี่เป็นการแก้แค้นเอาคืนผู้กำกับครับที่เคยทำกับเขาไว้ในอดีตบาปทุกอย่างที่ผู้กำกับเคยก่อก็เลยจำเป็นต้องมาลงกับลูกสาวคนนี้ไงเรียกได้ว่าผู้กำกับยอมรับดูคลิปที่ว่านั้นจนจบมันบาดเข้าไปในหัวใจของเขาครับแบบเต็มๆเลยก็ว่าได้ที่มันมาพร้อมกับความแค้นและตั้งใจว่าจับตัวคนร้ายอย่างจองยุนแจกลับมาให้ได้ซึ่งพอตัวผู้กำกับครับกลับไปที่งานศพกันอีกครั้งก็ได้เจอเข้ากับพระเอกกำลังแซวเล่นกับมินโฮอย่างหนุกหนานเพื่อไม่ให้หลานของเขาครับเกิดความเศร้าใจที่เสียคุณแม่ไปแบบนี้ซึ่งระหว่างนั้นแหละครับผู้กำกับเองก็สังเกตเห็นสร้อยคอเส้นหนึ่งครับที่มันแขวนอยู่ในคอของพระเอกมันช่างดูคุ้นหน้าคุ้นตาซะเหลือเกินใช่แล้วครับสร้อยเส้นนี้นั้นเป็นสร้อยเส้นเดียวกับที่จองยุนแจในอดีตอดีตหนุ่มน้อยในศูนย์สวัสดิการแห่งความหวังต้องเป็นยุนแจไม่มีผิดแน่ๆนี่ก็เลยทำให้ตัวผู้กำกับครับเริ่มสืบประวัติของพระเอกอย่างจริงจังแต่ก็พบว่าไม่มีประวัติครับในการรับเลี้ยงเด็กบุญธรรมคนนี้มาก่อนแล้วสร้อยคอที่ว่านั้นมันคืออะไรกันนะผู้กำกับเองก็เลยสั่งให้ลูกน้องครับไปสืบสาวเรื่องนี้ดูโดยการแอบถามจากเขาตอนกำลังกินข้าวครับว่าเอาสร้อยเส้นนี้มาจากไหนพระเอกก็เรียนไปตามตรงว่าพี่สาวของตนนั้นให้มาแต่พี่สาวที่ว่านี้ได้ตายจากไปนานแล้วนะครับซึ่งผู้กำกับรู้เรื่องนี้นั้นก็ตกใจค่อนข้างมากครับเพราะเรื่องราวในชีวิตต่างๆของพระเอกเนี่ยมันตรงกับจองยุนแจทุกๆอย่างเลยส่วนทางฝั่งของประธานแบ็คในตอนนี้เองตัวเขายังคงไม่รู้นะครับว่าผู้กำกับได้รู้ตัวยุนแจเป็นใครแล้วเขาเลยจัดการมาสอบถามจากคนที่เคยทำงานอยู่ศูนย์สวัสดิการแห่งความหวังพยาบาลโจนั่นเองที่เคยเป็นพยาบาลครับอยู่จนวาระสุดท้ายของศูนย์ก่อนที่ศูนย์นั้นจะปิดตัวลงซึ่งจังหวะที่พยาบาลโจได้เจอเข้ากับประธานแบ็คครับเธอก็เกิดความตกใจขึ้นมาเป็นอย่างมากและทำท่าทางไม่อยากจะคุยไม่อยากจะรู้จักกับชายคนนี้สักเท่าไหร่ยังกับว่าทั้งสองคนนี้ครับเคยมีประวัติไม่ดีต่อกันและกันมาซึ่งตัวประธานแบ็คก็พยายามจะเปิดประเด็นถามครับว่าลูกสาวของพยาบาลโจในตอนนี้เธอเป็นยังไงบ้างไหนๆเราสองคนก็เคยสนิทชิดเชื้อกันเมื่อยี่สิบปีก่อนคุยกันนิดหน่อยจะเป็นไรไปแต่พยาบาลโจก็ไม่ยอมคุยด้วยเลยครับประธานแบ็คก็เลยเปิดประเด็นไปตามตรงว่าเขาต้องการจะตามหาชายที่มีชื่อว่าจองยุนแจครับพอจะรู้ไหมว่าเด็กคนนั้นอยู่ที่ไหนแล้วในตอนนี้ซึ่งพยาบาลโจก็เรียนไปตามตรงว่าเธอนั้นไม่รู้จริงๆและบอกว่าเราสองคนนี้อย่าติดต่อกันอีกเลยเรื่องมันนานไปแล้วก็ปล่อยให้มันผ่านไปสิจะไปยึดติดมันทำไมกันล่ะซึ่งประธานแบ็คก็เลยตอบกลับไปครับก็เพราะว่าไอยุนแจมันฆ่าจีอึนยังไงล่ะลูกสาวคนเดียวของเขาและตัวประธานแบ็คครับจะต้องตามตัวมันมารับกรรมในครั้งนี้ให้ได้เพราะว่าตัวเขาเองนั้นเป็นคนที่กัดอะไรแล้วไม่เคยปล่อยก่อนที่ตัวของผู้กำกับจะโทรหาประธานแบ็คโดยตรงเพื่อบอกกับเขาไปว่าในตอนนี้ครับเขาเจอตัวยุนแจแล้วคนที่ฆ่าลูกสาวของเราทั้งสองคนนั้นคือรายูซองจุนตำรวจที่ดูแลคดีนั้นเองนั่นแหละแล้วประธานแบ็คก็ตกใจเลยสิครับไม่คิดว่าจะเป็นคนใกล้ตัวมากถึงขนาดนี้ในขณะที่ทางฝั่งคุณจองในตอนนี้ยังคงนอนอยู่ในโรงพยาบาลเลยทว่าจู่ๆเขาก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาแล้วก็บอกว่า เขามีเรื่องสำคัญครับจะต้องคุยกับนักสืบซองจุนให้ได้เลยและขอให้เขาได้มีโอกาสได้คุยกับซองจุนอีกสักครั้งจะได้ไหมซึ่งตำรวจที่เฝ้านั้นก็จัดให้สิครับติดต่อหาพระเอกในทันทีที่ซึ่งทางฝั่งของพระเอกของเราในตอนนี้เนี่ยกำลังตั้งใจครับในการซุ่มดูคุณลุงชเวอยู่เผื่อว่าเขานั้นจะได้เบาะแสอะไรเพิ่มเติมทว่าจู่ๆในตอนนั้นก็มีคนโทรมาบอกว่าคุณจองครับมีเรื่องส่วนตัวอะไรบางอย่างจะคุยด้วยกับเขาและต้องการเจอตัวพระเอกในตอนนี้เลยซึ่งพระเอกก็เลยจัดให้ครับเดินทางกลับไปที่โรงพยาบาลตามคำขอของคุณจองและพอตัวของพระเอกเดินทางไปถึงเนี่ยทั้งคู่ครับก็คุยกันบนดาดฟ้าและคุณจองเองก็ขอคุยกับพระเอกตามลำพังครับไม่ให้มีตำรวจคอยเฝ้าโดยเด็ดขาดก่อนที่ตัวของคุณจองนั้นจะคุกเข่าต่อหน้าของพระเอกเพื่อขอร้องรับแล้วบอกให้เขาช่วยว่าตนนั้นมีลูกชายอยู่คนหนึ่งที่เขาเองก็ป่วยเป็นโรคเนื้องอกในสมองไม่มีแม้แต่เงินจะผ่าตัดครับเพราะเขาเองไม่ได้รับเงินเดือนจากประธานแบ็คหลายเดือนเลยคุณจองก็เลยเล่าเหตุการณ์ในช่วงเวลานั้นให้กับพระเอกได้ฟังอย่างละเอียดว่าในช่วงเวลานั้นครอบครัวของเขานั้นเดือดร้อนเงินเป็นอย่างมากถ้าหาเงินไม่ได้ครับลูกชายของเขาจะไม่ได้รับการผ่าตัดที่ทันท่วงทีและจะถูกพาตัวออกจากโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วนแต่แล้วครับในวันนั้นก็มีสายปริศนาโทรเข้ามันเป็นสายของฆาตกรตัวจริงที่บอกกับเขาไปว่าถ้าหากว่าตัวคุณจองอยากรักษาชีวิตของลูกชายครับตัวคนร้ายจะจ่ายเงินให้เพราะว่าฆาตกรเองต้องการเอาคืนประธานแบ็คเช่นกันทางฝั่งฆาตกรก็เลยยื่นเงื่อนไขว่าให้จองมันซุนครับเล่นบทบาทเป็นฆาตกรที่ถูกตัดสินอย่างไม่เป็นธรรมและทุกอย่างนั้นฆาตกรตัวจริงคนนี้ครับจะเป็นคนจัดการทุกอย่างต่อเองเรียกได้ว่าคุณจองไม่ต้องลงมือฆ่าใครทั้งนั้นครับเขาแค่เป็นแพะในคดีนี้ก็พอแล้วแล้วลูกของเขาจะปลอดภัยแต่มีข้อแม้อยู่เพียงแค่ข้อเดียวนะครับว่าหากว่าคุณจองรับข้อเสนอนี้แล้วห้ามตุกติกโดยเด็ดขาดถ้าเกิดว่าหักหลังเขาครับคนในครอบครัวของคุณจองทุกคนนั้นจะต้องไปคุยกับรากมะม่วงให้หมดเรียกได้ว่าคุณจองในช็อตนี้เล่าให้กับพระเอกฟังทั้งหมดเลยแต่พระเอกในตอนนี้สิครับกลับไม่เชื่อว่าสิ่งที่เขาพูดนั้นมันคือเรื่องจริงคุณจองอาจจะกู่เรื่องทั้งหมดขึ้นมาเองก็ได้ซึ่งคุณจองเองก็ออกปากเองเลยนะครับว่าตอนนั้นมีหลักฐานที่เป็นคลิปเสียงต้นฉบับที่ได้ถูกบันทึกเอาไว้เป็นเสียงของฆาตกรตัวจริงครับซึ่งปัญหาในตอนนี้ของคุณจองเลยก็คือเขาได้มอบเสียงก๊อปปี้ครับให้กับประธานแบ็คไปแล้วซึ่งถ้าเกิดว่าฆาตกรตัวจริงรู้ว่าเขาทำแบบนั้นแล้วแล้วก็นี่อาจจะถือว่าเป็นการหักหลังฆาตกรก็ได้แล้วครอบครัวของเขาจะไม่ปลอดภัยคุณจองก็เลยยื่นข้อเสนอให้กับพระเอกได้ฟังว่าจะมอบคลิปเสียงต้นฉบับให้กับเขาก็ต่อเมื่อพระเอกรับปากครับจะดูแลช่วยเหลือลูกชายของเขาต่อซึ่งพระเอกก็เลยตกลงตามนั้นคุณจองก็เลยกระซิบบอกข้อมูลบางอย่างให้กับพระเอกได้ฟังซึ่งระหว่างนั้นเนี่ยซองฮุนครับกำลังจะเดินข้ามถนนครับเพื่อมาโรงพยาบาลแบบพอดีเพื่อมาพบกับคุณจองเป็นการส่วนตัวทว่าในตอนนั้นเนี่ยร่างของคุณจองครับก็ร่วงลงมากระทบกับพื้นเดียงคาที่ต่อหน้าต่อตาของซองฮุนกันเลยทีเดียวซึ่งในแว็บนั้นซองฮุนก็สังเกตเห็นครับว่ามีใครบางคนอยู่บนดาดฟ้าด้วยก็เลยจัดการวิ่งขึ้นไปดูครับซึ่งจังหวะนั้นเองก็เป็นจังหวะเดียวกับที่พระเอกของเรา รีบขับรถออกไปจากโรงพยาบาลเพื่อเดินทางไปสักที่หนึ่งอย่างเร่งรีบในขณะที่ซองฮุนขึ้นไปบนดาดฟ้ากลับไม่เจอใครเจอเพียงแค่ตำรวจคนหนึ่งที่เป็นคนเฝ้ากุนจองมาก่อนหน้าในตอนนี้เขาถูกตีหัวจนสลบไปซึ่งเมื่อสายสืบแต่ละคนได้มาถึงโรงพยาบาลเนี่ยก็เลยสอบถามจากตำรวจที่เป็นคนเฝ้าคุณจองว่าเกิดอะไรขึ้นข้างบนดาดฟ้ากันแน่ซึ่งเขาก็เล่าหมดครับว่าคนสุดท้ายที่อยู่กับคุณจองเป็นคนสุดท้ายก็คือซองจุนพระเอกของเราซึ่งดูจากบรรยากาศครับทั้งสองคนนั้นกำลังคุยกันถึงเรื่องบางอย่างที่มีความตรึงเครียดค่อนข้างมากและพอทั้งคู่นั้นแยกย้ายกันกลับไปแล้วขณะที่ตำรวจคนเฝ้าจะพาตัวคุณจองกลับไปที่ห้องนั้นเขาก็โดนตีหัวจากข้างหลังครับโดยไม่ทราบเลยว่าคนที่ตีนั้นคือใครกันแน่แถมในตอนนี้เองครับสายสืบแต่ละคนยังไม่สามารถติดต่อกับตัวของพระเอกได้เขาไม่รับสายใครเลยครับซึ่งทางสายสืบก็มาสอบปากคำซองฮุนก่อนแล้วกันว่าเขาไปที่ดาดฟ้าเมื่อตะกี้นี้ทำไมกันซองฮุนก็เล่าบอกหมดครับว่าตอนที่กุนจองร่างกระทบพื้นเนี่ยเขาเห็นใครบางคนอยู่ที่บนดาดฟ้าจริงๆแต่ไม่เห็นหน้ากล้าตานะครับว่าคนคนนั้นเขาคือใครกันแน่ซึ่งพอขึ้นไปดูแล้วกลับไม่เจอใครแต่อย่างใดซึ่งตำรวจก็พยายามจะถามนะครับว่าเจอซองจุนข้างบนดาดฟ้าหรือเปล่าซองฮุนก็ตอบไปตามตรงครับว่าไม่เจอจริงๆแต่เขาก็แอบแปลกใจอยู่ไม่น้อยว่าทำไมสายสืบพวกนี้ถึงต้องเอ่ยชื่อน้องชายของเขาด้วยจนตัวซองฮุนก็ได้ทราบครับว่าน้องชายของตนนั้นอยู่กับคุณจองเป็นคนสุดท้ายก่อนที่เขานั้นจะตายนั่นเองซึ่งตำรวจหน่วยพิสูจน์หลักฐานก็มาเก็บหลักฐานจากที่เกิดเหตุครับจนได้เจอเข้ากับหลักฐานชิ้นสำคัญชิ้นหนึ่งมันคือกระดุมเสื้อของตัวหนึ่งครับที่คาดว่าอาจจะเป็นของฆาตกรก็ได้ส่วนทางฝั่งของซองจุนในตอนนี้ที่ติดต่อไม่ได้เด็กตำรวจก็ทำการแกะรอยโทรศัพท์มือถือของเขาครับเพื่อออกตามหาเขาอีกแรงหนึ่งที่ซึ่งพระเอกของเราในตอนนี้เนี่ยตกเป็นผู้ต้องสงสัยอยู่ครับในคดีฆาตกรรมของคุณจองเพราะว่าเขาอยู่กับคุณจองเป็นคนสุดท้ายซึ่งตัวเขาในตอนนี้เองรีบขับรถครับเดินทางไปที่บ้านของคุณจองในทันทีทำตามสัญญาครับที่ได้มอบกับคุณจอมเก็บไว้ก่อนจะมีเสียงกริ่งที่หน้าบ้านของคุณจองครับลูกชายคุณจองที่ยินแบบนั้นก็ไม่รอช้าสิรีบวิ่งเข้าไปเปิดประตูให้กับชายคนนั้นในทันทีซึ่งหลังจากนั้นไม่นานเนี่ยสายสืบคนหนึ่งครับก็เดินทางมาตามพระเอกได้ทันแบบพอดีและเมื่อเขาได้เปิดประตูของบ้านคุณจองเข้าไปเท่านั้นแหละก็เจอเข้ากับร่างไร้วิญญาณของภรรยาครับแล้วก็ลูกชายของเธอที่ในตอนนี้ทั้งคู่นั้นไปคุยกับรากมะม่วงไปเป็นที่เรียบร้อยละอย่างน่าอนาถเลยก็ว่าได้และตัวของพระเอกเองในตอนนี้ครับก็กำมีดอยู่ในมืออีกต่างหากเรียกได้ว่าสายสืบนั้นเห็นเต็มสองลูกตาครับว่าพระเอกน่าจะเป็นคนทำเป็นแน่ก็เลยทำให้เขานั้นถูกจับกุมในทันทีซึ่งสายสืบคนนี้ก็เป็นสายสืบคังครับอดีตเพื่อนสนิทของพระเอกเองนั่นแหละได้สั่งให้ตัวเขาครับยอมมอบตัวแต่โดยดีซึ่งพระเอกก็งงสิครับว่าทำไมเพื่อนของตนนั้นพูดแบบนั้นพระเอกปฏิเสธนะครับว่าตนไม่ได้ทำบอกว่าคนร้ายตัวจริงเพิ่งออกไปเมื่อตะกี้นี้ให้รีบตามไปจับมันก่อนจะดีกว่าเป้าเดี๋ยวเขาจะอธิบายทุกอย่างให้กับคุณได้ฟังเองแต่ในตอนนั้นครับหลักฐานทุกอย่างมันก็เต็มตาแล้วสายสืบคังนั้นไม่ต้องการคำให้การของพระเอกอีกต่อไปด้วยเพราะว่าเขาในตอนนี้นี่แหละคือคนร้ายตัวจริงที่ตำรวจกำลังตามตัวอยู่และเตรียมความพร้อมครับจะลั่นไกใส่พระเอกด้วยหากว่าเขานั้นตุกติกซึ่งพระเอกที่เห็นว่ายังไงตนก็โดนจับเป็นแน่ครับทั้งที่ยังไม่ได้ทำความผิดอะไรเลยเลยพยายามจะขัดขืนนะสิเลยได้ว่าเข้าไปต่อสู้กับสายสืบคังกันชุดใหญ่ ก่อนที่ตัวของเขาครับจะสามารถหนีออกมาได้สำเร็จแล้วขับรถหนีออกไปแต่สุดท้ายครับก็ไม่รอดโดนรถของพวกประธานแบ็กนั้นสกัดเอาไว้ก่อนและสามารถจับกุมตัวของพระเอกได้และเตรียมลากตัวเขาครับไปแก้แค้นอย่างเต็มสูบคือผู้กำกับยอมในตอนนี้ครับเชื่อว่าพระเอกนั้นเป็นฆาตกรต่อเนื่องที่ใครก็ตามหาไม่ว่าจะเป็นคนที่ฆ่าจีอึนครับลูกสาวของประธานแบ็กแล้วก็ไฮเยจินลูกสาวของผู้กำกับเองในขณะที่ทางฝั่งของเพื่อนตำรวจในตอนนี้ครับก็จำเป็นต้องออกหมายจับซองจุนก่อนเพราะหลักฐานต่างๆครับมันชัดเจนว่าเขาเป็นฆาตกรโดยมีผู้กำกับเองครับเป็นคนอนุมัติหมายจับที่ว่านี้ด้วยความแค้นแบบเต็มสูบส่วนทางฝั่งของพระเอกของเราครับได้ถูกจับมัดเอาไว้แล้วโดนทรมานอย่างหนักโดนซ้อมครับเพื่อเอาคืนในสิ่งที่เขาได้ทำลงไปกับลูกสาวของประธานแบ็กซึ่งตัวของพระเอกก็บอกไปตามตรงนะครับว่าเขาไม่รู้เรื่องอะไรเลยไม่รู้ด้วยซ้ำว่าประธานแบ็กเนี่ยจับตัวเขามาทำไมกันซึ่งพอตัวท่านประธานครับได้เห็นถึงสร้อยคอในคอของพระเอกเท่านั้นแหละมันก็ยิ่งชัดเจนเข้าไปอีกครับว่าตัวของพระเอกเนี่ยยังไงก็ต้องเป็นจองยุนแจไม่มีผิดแน่ๆเพราะว่าภาพเหตุการณ์เมื่อ ยี่สิบ ปีก่อนสำหรับเขาครับมันยังชัดเจนอยู่เลยซึ่งตัวของพระเอกในตอนนี้ยังงงกับสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นคือตัวเขาเองไม่รู้จริงครับว่าประธานแบ็คพูดถึงเรื่องอะไรกันแถมยังบอกเขาไปด้วยอีกว่าการลักพาตัวตำรวจผู้พิทักษ์สันติราษฎร์แบบนี้เนี่ยชีวิตพวกแกจบเห่แน่แต่ประธานแบ็คก็ตอบไปตามตรงว่าฉันเสียใจกับแกด้วยจริงๆเพราะว่าในตอนนี้ดูเหมือนว่าแกจะไม่ใช่ตำรวจแล้วว่ะมีหมายจับออกไปทั่วทั้งประเทศเลยเพราะว่าแกคือฆาตกรตัวจริงยังไงล่ะซึ่งถามว่าตำรวจพวกนั้นจะได้ตัวแกกลับไปรับโทษไหมคำตอบเลยก็คือไม่เพราะว่าตัวประธานแบ็กเองนี่แหละครับเขาสัญญากับพระเอกเลยว่าจะเป็นคนที่ฆ่าเขาด้วยตัวของเขาเองก่อนที่ประธานแบ็กครับจะหยิบมีดขึ้นมาเตรียมจะชำแหละไปที่ร่างของพระเอกทั้งเป็นแน่นอนสิครับว่าพระเอกของเราไม่ยอมให้มันเกิดขึ้นเป็นแน่เขาพยายามจะต่อสู้กลับครับโดย skill การต่อสู้ที่ไม่มีใครเหมือนสามารถต่อสู้สวนกลับลูกน้องของประธานแบ็กได้เกือบทุกคนเรียกได้ว่าฝีมือแบบนี้ครับหาตัวจับได้ยากจริงๆก่อนที่ตัวของพระเอกนั้นจะรีบวิ่งหนีเข้าไปในป่าเพื่อเอาชีวิตรอดจากลูกน้องของประธานแบ็กแน่นอนว่าลูกน้องของมันเนี่ยมีปืนครับทุกย่างก้าวของพระเอกจะต้องหนีอย่างระมัดระวังไม่งั้นเขาตายแน่พระเอกของเราครับพยายามจะต่อสู้สุดชีวิตด้วยความสามารถทั้งหมดที่เขามีจัดการกับลูกน้องของประธานแบ็กไปได้หลายคนครับแต่สุดท้ายก็ต้องจนมุมเพราะว่าตัวเขาเองครับวิ่งมาจนถึงหน้าผาแล้วซึ่งประธานแบ็กที่ตามมาแบบติดๆเนี่ยก็ขู่พระเอกว่าในตอนนี้แกจนมุมแล้วว่ะเพื่อนยอมมอบตัวกับพวกเราแต่โดยดีและยอมรับมาซะว่าแกเป็นคนฆ่าจีอินจริงๆซึ่งพระเอกในตอนนั้นครับก็บอกว่าตนนั้นอึดพอตัวจะไม่ยอมจับไปทรมานแบบง่ายๆแน่เลยตัดสินใจครับกระโดดลงหน้าผาไปไม่ทราบชะตากรรมแน่นอนสิครับว่าประธานแบ็กกับลูกน้องของเขาเนี่ยจะให้กระโดดตามไปก็ยังไงอยู่ก็เลยสั่งให้ลูกน้องแต่ละคนครับออกไปตามหาไอ้พระเอกอยู่ข้างล่างกันซึ่งตัวของพระเอกที่กลิ้งหลุนๆครับตกลงมาจากหน้าผาในตอนนี้ ร่างกายของเขาก็ได้รับบาดเจ็บค่อนข้างหนักมากๆเขาสลบไปจมกองเลือดของตนเองดูเผินๆนี่อาจจะเรียกว่าตายก็ยังไม่เกินความจริงนักก่อนที่ตัวหนังใน อี พี นี้ครับก็ตัดจบลงอย่างเป็นทางการทีนี้ครับมาเข้าสู่ช่วงพูดคุยหลังดูกันบ้างหลังจากเรื่องราวใน อี พี นี้ได้จบไปครับประเด็นที่น่าสนใจที่สุดก็คงไม่พ้นเรื่องของฆาตกรตัวจริงเป็นแน่ที่ในตอนนี้คดีฆาตกรรมครับมันก็ได้กลายเป็นคดีฆาตกรรมต่อเนื่องเข้าไปแล้วปาเข้าไปห้าศพแบบเต็มๆแล้วครับยังไม่ถึงห้า อี พี ด้วยซ้ำแถมหลักฐานทุกอย่างเนี่ยดันชี้เป้าไปที่ทางของพระเอกเป็นคนทำหมดเลยไม่ว่าตัวเขาครับจะเดินทางไปที่ไหนพบปะกับใครทุกอย่างที่พระเอกทำมันลงรอยกับคดีฆาตกรรมนี้กันเป๊ะๆยังกับว่าตัวของพระเอกครับเป็นคนร้ายตัวจริงเลยก็ว่าได้แต่ถ้าเราครับลองย้อนกลับมาคิดกันดีๆแล้วเนี่ยจริงอยู่ครับที่ว่าพระเอกนั้นมีโอกาสจะทำจริงในกรณีของคุณจีอึนกับฮเยจินแต่ดูจากความมุ่งมั่นของเขาครับในการเข้าไปช่วยชีวิตของนางเอกมันได้แสดงให้เห็นว่าคนคนนี้ครับเห็นคุณค่าของชีวิตมากๆเขาเลยไม่น่าจะเป็นคนที่สามารถทำกับครอบครัวของคุณจองได้จริงๆมันเป็นการกระทำที่อำมหิตเกินมนุษย์มนาครับคือไม่เถียงนะครับว่าพระเอกของเรานั้นคือยุนแจไม่มีผิดแน่ๆแต่ไอตอนที่คลิปเสียงที่คนร้ายดันพูดออกมาเองครับว่าตนนั้นคือยุนแจถามจริงเถอะครับมันจะมีคนร้ายคนไหนบนโลกบ้างที่จะจ้างวานคนไปทำความผิดให้แล้วบอกว่าตนนั้นเป็นคนสั่งยังกับว่าฆาตกรตัวจริงครับจงใจจะใส่ไข่ใส่ตัวพระเอกแบบเต็มๆว่าเขาเองก็มีปมและสามารถทำทุกอย่างไปก็เพื่อความแค้นซึ่งถ้าทุกคนในตอนนี้ยังคิดว่าพระเอกเป็นคนร้ายอยู่ผมให้มีโอกาสอยู่แค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นแหละครับที่ตัวหนังจะเฉลยออกมาว่าพระเอกนั้นเป็นโรคสองบุคลิกผมเองคิดว่าเป็นไปได้ค่อนข้างยากแต่ก็ใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้นะครับเพราะปมตุ้มหูของจีอึนในรถของพระเอกรวมไปถึงเล็บของฮเยจินครับมันยังคงไม่ถูกแก้ว่าพระเอกได้มันมาครอบครองได้ยังไงกันแต่ผมเชื่อเป็นอย่างมากครับว่าตัวของพระเอกจะต้องมีคำอธิบายที่ดีๆให้กับพวกเราได้รับฟังกันเป็นแน่เอาล่ะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบในการฟังสรุปในเรื่องซีรีส์สนุกๆแบบนี้อีกและรอติดตามเรื่องบายครับใน อี พี ต่อไปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งช่องของพวกเราไว้ด้วยเมื่อไหร่ก็ตามที่มี อี พี ต่อไปมาลงครับเพื่อนๆได้รับชมก่อนใครเป็นคนแรกเลยสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กับพวกเราคนละหนึ่งไลค์ด้วยมันจะเป็นกำลังใจให้กับพวกเราในการทำคลิปต่อๆไปมากๆเลยยังไงก็ฝากกันด้วยล่ะและสุดท้ายจริงครับใครที่ชื่นชอบในการฟัง YouTube ไม่ว่าจะเป็นการดูหนังฟังเพลงฟังสปอยและเบื่อหน่ายครับกับการมีโฆษณาขึ้นมาคั่นแอดมินขอแนะนำครับ YouTube Premium ราคาถูกเพียง หกสิบเก้า บาทต่อเดือนเท่านั้นเองเมื่อสมัครแล้วครับโฆษณาที่สุดแสนจะกวนใจจะไม่เคยปรากฏให้กับเพื่อนๆได้เห็นอีกเลยราคาตกเพียงวันละแค่สองบาทเท่านั้นครับคุ้มค่าคุ้มราคาสุดๆใครที่เป็นสายทำจอเล็กปิดหน้าจอฟังเพลงก็สามารถทำได้ด้วยและสำหรับใครครับที่มีโปรเดิมอยู่ก็สามารถย้ายค่ายมาสมัครกับแอดมินได้ด้วยนะครับสนใจทักมาสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์หรือว่าแอดมาที่ Line แอดมุมบนหน้าจอครับแอด MORBLE ร้านนี้แอดมินช่องนี้เขาเป็นเจ้าของเองรับประกันความปลอดภัยสำหรับวันนี้นั้นก็หมดเวลาลงแล้วกระผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนกราบสวัสดีครับ